เจ้าที่ใช้โดรนบินขึ้นตรวจสอบพื้นที่ผืนป่าสาละวินใกล้หมู่บ้านแม่กองคาตำบลแม่ยวมอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนพร้อมๆกับเจ้าหน้าที่หลายหน่วยเกือบ100 นายที่กระจายกำลังกันออกค้นหาร่องรอยของนายยุทธนาพรานป่าวัย 37 ปีผู้ต้องหาตามหมายจับมา 2 วันแล้วหลังก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงชาวบ้านเสียชีวิตไป 2 ศพเมื่อ 3 วันก่อนพร้อมจัดวางกำลังคุ้มกันชาวบ้านในหมู่บ้านแม่กองคาที่ยังตื่นกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กำลังส่วนหนึ่งจะเป็น ทหาร กองกับการสืบแล้วก็อุทยานสาละวินจะเดินล่องมา สวนขึ้นมานะครับแต่นี้ก็มีตชด.ฝ่ายปกครองแล้วก็ ผู้ใหญ่บ้านและทหารพรานจะเดินจากบ้านแม่กองคาไปเพื่อพิสูจน์ทราบ ผู้ต้องหาตามมาจับตามจับนะครับตามจับ
ช่วงนี้ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ของดนะครับอย่าเพิ่งไปเข้าป่าหรือไปหาของป่านะครับเนื่องจากเราทราบมาว่าผู้กระทำความผิดเนี่ยมีอาวุธปืนนะฮะลูกซองยาวนะครับซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะคาดเดาได้ว่าผู้กระทำความผิดเนี่ยจะได้ก่อเหตุเพิ่มเติมอีกหรือไม่อย่างไร
การไล่ล่าเป็นไปอย่างยากลำบากเนื่องจากยุทธนาเป็นพรานป่าชำนาญเส้นทางและใช้ชีวิตในป่ามาตลอดรวมทั้งยังมีอาวุธปืนลูกซองซึ่งเหลือกระสุนอีกเกือบ10 นัดเจ้าหน้าที่จึงต้องใช้ความระมัดระวัง โดยเมื่อ 3 วันที่แล้วเจ้าหน้าที่พบศพของลุงดีเกวัย 65 ปีชาวบ้านแม่กองคาที่เข้าไปหาของป่าพร้อมกับหลานชายเป็นศพแรก โดยภรรยาของผู้ตายเล่าว่านายยุทธนาเดินมาที่กระท่อมขอกาแฟไป1 ซองและยังบอกอีกว่าได้ยิงสามีตนเสียชีวิตไปแล้วก่อนเดินหายไปในป่า จนเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่พบศพของนายกมลวัย 41 ปีหลานชายที่ไปหาของป่าพร้อมกับลุงดีเกถูกยิงเสียชีวิตบริเวณลำห้วยทางทิศใต้ของหมู่บ้านเป็นศพที่2คาดเป็นฝีมือของยุทธนาเช่นกันซึ่งญาติผู้ตายยืนยันไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนแต่ชาวบ้านรู้กันดีว่ายุทธนาใช้สารเสพติดโดยเฉพาะฝิ่น
ผู้ก่อเหตุนี่ก็คือรู้กันอยู่ว่าเกี่ยวข้องกับ เรื่องยานี่ก็มีมาบ้างนะครับ น่าจะเกิดจากการเสพยาเกินขนาดหรือเปล่าสักอย่างนะครับ จากที่ผ่านมาคือไม่เคยมีเรื่อง ไม่มีปัญหาอะไรกันครับ ตอนนี้คือเหมือนกับว่าเจอใครก็ได้ประมาณนี้ครับ
ย้อนไป 2 สัปดาห์เมื่อ 10 เมษายนที่ผ่านมายุทธนาหายตัวจากบ้านหลังเข้าไปหาของป่าผ่านไป 7 วันภรรยาเข้าแจ้งความเจ้าหน้าที่และชาวบ้านช่วยกันออกค้นหาหลายวันรวมทั้งเซ่นไหว้เจ้าป่าเจ้าเขาแต่ไม่พบตัวจนกระทั่งพบว่าพรานป่าที่หายตัวไปกลับกลายเป็นฆาตกรและบุคคลอันตรายที่เจ้าหน้าที่กำลังไล่ล่าตัวทีมข่าวศูนย์ข่าวภาคเหนือสำนักข่าวไทยอสมทรายงาน